สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเคส รับแจ้งนะครับเบื้องต้นมีแมว ถูกเหล็กเสียบนะครับบริเวณริมรั้ว งานป้องกันของรัฐหลวงนะครับ ก็นำอุปกรณ์ตัดถ่างนะครับเข้าให้การช่วยเหลือแมวเป็นแมวเพศผู้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการต้องทำการจับก่อนเนื่องจากแมวมีอาการตกใจนะครับพยายามดิ้นหนีแล้วก็มีความดุร้ายพอสมควรนะครับ ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะครับตัดถ่างออกมา ที่เห็นก็จะเป็น อุปกรณ์ประเภท คอมบี้นะครับเป็นปากที่ใช้ตัดได้แล้วก็ผ่าสามารถถ่างได้นะครับเป็นอเนกประสงค์ในตัวเดียวนะครับ ต้องตัดสองตัวนะครับตัดเหล็กซี่ลวดสองซี่นะครับ เมื่อทำการช่วยเหลือได้แล้วเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องหาเจ้าของไข้นะครับเพื่อที่จะนำไปรักษาต่อ ยังสถานพยาบาลนะครับนะ ตอนนี้ก็กำลังตัดเหล็กซี่ที่สองอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม น้องมีแรงเยอะมากครับ เราต้องจับกันแน่นๆนะครับเพราะว่าโดนกัดกันไปแล้วนะครับ ขนาดใส่ถุงมืออยู่ยังทะลุถุงมือเลยนะครับแล้วหาผ้าหาอะไรมารัดตัวไว้นะครับแล้วก็ นำไปส่งสถานพยาบาลต่อไปนะครับ
เดี๋ยวมาขวดนะ